สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในช่วงเที่ยงเที่ยง อ่าของเดือนกลางๆไปปลายเดือนมกราคม มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ มาให้น้ำสวนปาล์ม อ่า โดยใช้ แสงแหละครับพลังงานแสงอาทิตย์ แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียว ขนาด สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ รุ่น mono half cell ครับ กะ มาให้น้ำครับช่วงนี้ เพราะว่าผลผลิตกะกำลังสิออก อ่าต้องเร่งน้ำจักหน่อยนะ กับปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลเนียม เบิ่งสิเป็นจังใด สายไฟต่อจากแผงนี่ก็ยาวประมาณยี่สิบห้าเมตร มาใส่ปั๊มไดโว ปั๊มไดโวขนาดสามร้อยวัตต์ อ่า มัดใส่กระติก โยนตุ่มลงน้ำ อ่าแล้วแล้วก็ต่อท่อขนาดนิ้วหนึ่งครับ อ่า ซึ่งปั๊มไดโวรุ่นนี้สามารถที่จะ อ่าต่อได้สามขนาดคือขนาดหกหุน นิ้วหนึ่งแล้วก็สองนิ้ว นะผมก็ได้ซื้อสายยางใสขนาดนิ้วหนึ่ง สั่งจากอินเทอร์เน็ตแล้วครับ มาต่อ ต่อไปเป็นระยะทางประมาณจากสามสิบเมตรเนาะ สวนก็ถือว่าบ่ห่างกันปานใด จาก ปั๊มประมาณสามสิบเมตร นะฮะซีลาดมิลเลเนียม อายุ ประมาณ หกเจ็ดปี ประมาณเจ็ดปี นะครับ กำลังสีออกดอกทลายตัวเมียในช่วงนี้ นะ จากสายยาง ก็มาต่อเขา สายยางดำครับหรือว่าทางการเพิ่นว่าท่อ พี อี เนาะ ผมเอื้อนว่ามันสายยางดำ กันน้ำลานเขาก็สิว่าท่อท่อ พี อี ขนาดนิ้วหนึ่งครับป่านี้ เวลาต่อออกครับ นะ ผมก็สิต่อจากนิ้วหนึ่งไปใส่สองนิ้วบาดนี้ นะครับเนี่ยเออใส่นิ้วเครื่องครับใส่นิ้วเครื่อง นะเบิ่งว่าน้ำ ช่วงเที่ยง ขนาด เอ่อแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวสี่ร้อยสามสิบวัตต์ ไดโวขนาดยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยวัตต์ เบิ่งว่าขันต่อระยะทางไกลจาก เอ่อสระ ตรงปั๊มนะครับประมาณ มานี่ฮอดนี่ก็ประมาณจัก ยี่สิบเมตรเนาะ อ่า ยี่สิบเมตรเดี๋ยวเพิ่งผมสิเบิ่งว่า สายยางนิ้วนึงนี่ ในช่วงเที่ยงนี่ มันสีแห้งปานใดน้ำผมสิถอดจากนิ้วเครื่องออกมา นี่ครับ พี่น้อง แดดจัดๆในช่วงเที่ยง สายยางนิ้วหนึ่งครับ เบิง อ่าความไกลจากปั๊มก็ประมาณ ยี่สิบเมตรครับบาดนี้ผมก็สิต่อไปหา ท่อนิ้วเครื่องครับ โอ้ยผมสิไปหดแถวพุ่นบาดนี้ ห่างจากนี้ก็คิดเบื้องแล้วก็ประมาณรวมๆประมาณสามสิบ สามสิบเมตรหรือสามสิบกว่าเมตรประมาณนี้ อ่าแต่ว่าผมสิให้มันหัวอยู่นี่จังหน่อย อ่าเพราะว่าสิได้หดต้นนี้นำต้นนี้กำลัง ต้องการน้ำคือกันครับช่วงนี้ นี่ครับทลายตัวเมียกำลังออกย่านมันบดตื่นย่านมันเหี่ยว อ่า ก็เลยมาให้น้ำ แสงแดดมีค่าครับช่วงนี้ นะ คันแดดบ่ออกจมโลดครับตะกี้คันแดดออกนี่จมโลด มันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันฮ้อน บัดนี้แดดบ่ออกจมบัดนี้ เออเพราะว่ามันบ่มี แสงสิมาปั๊มน้ำแล้วบัดนี้ครับ เอาเบิ่งสิเป็นจังไดผมสิต่อไป ใส่ท่อนิ้วหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าครับ ตอนนี้ต่อแล้วก็ปล่อยให้มันหัวอยู่มังขอต่อ เพื่อสิได้หดต้นนี้ไปนำเอาก็บ่เป็นหยัง ไปเบิ่งขนาดนิ้วเครื่องครับอันนี้ อ่า หัวซ้ำนี่ทั้งพุ่นสีแห้งซ้ำใดเนาะ ปลายสาย นี่ครับผมก็มาหดซุ่มใกล้ๆทางนี่ เพราะว่ากำลังไงครับช่วงนี้ อ่าต่อออกมากับประมาณสามสิบกว่าเมตรครับ อ่า หลายต้นก็กำลัง สิ เอ่อ บำรุงหมากบำรุงทลายให้มันใหญ่ อ่าต้องอาศัยน้ำช่วงนี้นี่ครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาให้น้ำเนี่ย นะ ตามเวลาที่เรามี อ่า ทลายตัวเมียอันนี้ก็ ออกมาสองสั้นแล้วครับ อ่าเบิ่งปลายท่อขนาดนิ้วเครื่องบัดนี้ นี่ครับปลายซ้าย อันนี้ต่อขนาดนิ้วเครื่องครับมา ก็ถือว่าเต็มเต็มท่อครับ จากนิ้วหนึ่ง ขยายไปเป็นนิ้วเครื่องก็ถือว่าเต็มท่อ แห้งพอสมควร ยิ่งใช้ยางน้อยลงไปกว่านี้ก็ น้ำแห้งสีแห้งไปได้ไกลกว่านี้ครับผม อ่ะอันนี้ก็มาให้ พี่น้องฟ้องไปได้มาเบิ่งมาชม การให้น้ำปาล์ม อ่าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณที่ ให้เกียรติติดตามรับชม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม มีหยังดีๆมีหยังใหม่ๆก็สิมานำเสนอพี่ๆน้องๆเรื่อยๆสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม